สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อ Nopee และเราก็จะมาเล่นเกม อันนี้ Shrek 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 อยู่ไหนโอ้ Shrek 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 ตกมาจากฟ้า Shrek นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไรโอ้ โอ้ Shrek โอ้หำโอ้เหี้ยหำ Shrek โอ้ยึดแม่ โอ้ โอ้ เงยโอ้เหี้ยตูด Shrek โอ้โห โอ้ โอ้ อ่ะ แม่ง Shrek เฮ้ยไปไหน Shrek อยู่มาแล้ว Shrek Shrek หามมึงโอ้โอ้ยเหี้ยดูตูดดิกิ้งแล้วตูดกิ้งแล้วโอ้ ดมกัน ดมยายกูดมก่อนให้กูดมก่อน ไปไหนอะ ให้กูดมก่อนดิ ตื่นกิ้งไปไหนให้กูดมก่อน เฮ้ย ให้กูดมกัน ไม่แล้ว ไม่กูเดินวิ่งวิ่งเร็วไม่ได้ไงวะตูดมันกิ้ง
It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older.
ไปจะถึงแล้วถึงแล้วทุกคน
Judging by the hole in
เอ้ย ไม่กูเดินเหมือนดิหยุดละตัวหยุดละหยุดละหยุดละหายทำละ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 
My world's on fire, how about yours?
โอ้ไม่พอไม่พอเอากิ้งกิ้งอีกกิ้งอีก โอ้ เอาอีกเช็ค นั่นแหละผลักมันก็ไปผลักมันลงผลักมันลงผลัก ผลัก ดมมันก็ได้วะ ไปใกล้ไม่ได้ตูดใหญ่เหรอ เข้าไปใกล้ใกล้เข้าไปใกล้ดม เจ็ด เช็คตกฟ้า เช็ค เช็คตกฟ้าเช็ค ไอ้กูรับเองเช็ค เช็ค อ่ะเช็คมาแล้วเออตูดทับกูเออเออโอ้ย นั่นคือไข่ Shrek นั่นไงสองท่อนเลยไข่แล้วจิ้มไว้อ่ะ โอ้
And I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your
มีตูดใหญ่กว่านี้อีก
so much to do, so much
มี quest มาแล้ว ต้องไปให้ถึง
in the back streets. You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow.
อ๋อ หา Shrek เอาควายมา แล้วเราได้มาเดินในป่าแล้วก็ฟังเพลงของเรา อยู่ แล้วก็มี Shrek ตกมาจากฟ้า ไม่รู้ตกมาได้ไงแต่ที่รู้กูชอบดมตูบ Shrek แล้วก็ Shrek ก็ตกลงมาใจกู โอ้ Shrek หำมึงหำมึงหำในทุนกูโอ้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  เอาตูดมาให้กู กระดอเลย เอามา เย้ เย้